สามคู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักกันเนี่ยในค่ำคืนนี้นะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและเรานะครับจะไปนอนโรงแรมหรูเปิดพูลวิลล่านะครับห้าดาวด้วยกันครับคู่แรกวันนี้เองเนี่ยเราไปที่ยูโรปาลีกได้เลยครับรอบคัดเลือกนะครับก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเฟเรโรซี่นะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยโคดันไบแรกนะครับบันจานะครับนะต้องบอกว่าโบแรกบันจาเองเนี่ยช่วงหลังที่ผ่านมานะครับผลงานเนี่ยก็ถือว่าทรงๆนะครับยังไม่ค่อยเจอทีมแข็งเท่าไหร่นะครับโบแรกบันจาเองเนี่ยเวลารับบทเป็นเกมเยือนและเจอทีมที่เปิดกระแสมาแรงเองเนี่ยโบแรกแม่งแพ้ยับเยินเลยแล้ววันนี้มาเจอเฟเรโรซี่ครับซึ่งเฟเรโรซี่วันนี้ในเรื่องเรทแล้วก็กระแสเนี่ยถือว่าเปิดมาแรงเนี่ยพอสมควรเหมือนกันครับ เฟเรโรซี่ครับที่เปิดมาแรงล่าสุดเองเนี่ยก็เจออย่างเดินดิวเซนเนาะก็กดไป ห้าศูนย์ เลยครับวันนี้กระแสของเฟเรโรซี่เองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาและมีการปรับดีขึ้นแบบนี้เองเนี่ยผมมองว่าวันนี้นะครับคุณภาพของทีมและผู้เล่นเองเนี่ยเฟเรโรซี่นะครับแม่งดูดีกว่าทุกอย่างเลยวันนี้คู่แรกเนี่ยให้เน้นๆใส่หนักๆครับเทหน้าตักที่เจ้าบ้านอย่างเฟเรโรซี่ได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สองและคู่ที่สามนะครับเราไปยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เลยครับคู่ที่สองเองเนี่ยนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านโคเปนเฮเกนนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกับมาเยือนเองเนี่ยคนนั้นคิวมานอกนะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยผมสวนแม่งตลอดครับและสวนที่ไลเนี่ยแม่งได้กินตลอดเลยครับโคเปนเฮเกนช่วงนี้โปรแกรมมันถี่เพราะว่าในลีกแล้วก็บอลถ้วยมันเนี่ยถี่มากๆครับคือพักมาได้ไม่นานเลยสำหรับโคเปนเฮเกนครับผลงานเนี่ยก็ถือว่าทรงๆนะครับไม่ได้ดีหรือว่าโดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับมาเจอคิวมานอกเองเนี่ยซึ่งคิวมานอกช่วงที่ผ่านมานะครับผลงานของคิวมานอกช่วงนี้อาจจะดูขี้เหร่เล็กน้อยนะครับแต่คิวมานอกเองเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากมากๆและเวลาคิวมานอกเล่นบอลถ้วยเนี่ยผมบอกเลยว่า ยังไม่แพ้ใครมาเลยครับนะคู่นี้เองเนี่ยถ้าวัดกันปอนต่อปอนเองเนี่ยผมว่าคิวมานอกเองเนี่ยไม่ได้เป็นรองโคเปนเฮเกนขนาดนั้นครับนะนักเตะเพิ่งเตะมาไม่นานสำหรับโคเปนเฮเกนโปรแกรมถี่ขนาดนี้ครับนะถ้ามองในเรื่องความฟิตความพร้อมวันนี้เองเนี่ยคิวมานอกค่อนข้างพร้อมกว่าอยู่แล้วต่อให้วันนี้คิวมานอกเองเนี่ยจะรับบทเป็นเกมเยือนก็ตามครับวันนี้ลองคิวมานอกครับไม่แพ้โคเปนเฮเกนขาดเนี่ยถึงสองประตูแน่นอนครับลองอย่างคิวมานอกเน้นๆใส่หนักๆได้เลยครับและคู่ที่สามเองเนี่ยเป็นฟิออเรนติน่าครับเจออย่างปุสกานะครับอะคาเดเมียนะครับคู่นี้เชียร์ฟิออเรนติน่าได้เลยครับฟิออเรนติน่าเองเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเป็นฟุตบอลถ้วยเนี่ยแม่งโคตรเก่งครับบอลถ้วยอย่างฟิออเองเนี่ยในการผลิตสกอร์เนี่ยสูงมากๆครับแล้ววันนี้มาเจออย่างเอ่อปุสการนะครับอะคาเดเมียเองเนี่ยแตกต่างกันเหลือเกินครับระดับลีกระดับนักเตะเนี่ย แม่งฟิออดีกว่าเยอะเลยกระแสวันนี้อาจจะดูแรงหน่อยครับแต่ของแพงมักจะอร่อยครับให้เชียร์ฟิออได้เลยครับก็จบกันไปนะครับสำหรับสามคู่ตัวเน้นที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกเองเนี่ยผมให้มองนะครับเจ้าบ้านอย่างเฟเรโรซี่นะครับหนึ่งช่วงตัวครึ่งได้เลยครับและคู่ที่สองเองเนี่ยให้มองนะครับนะลองอย่างคิวมานอกนะครับมองว่าคิวมานอกวันนี้ไม่น่าแพ้โคเปนเฮเกนขาดนะครับถึงสองประตูและคู่ที่สามเองเนี่ยให้เชียร์เจ้าบ้านครับอย่างฟิออเรนติน่าได้เลยครับเดี๋ยววันนี้มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับในเวลาเดิมเนาะสี่โมงห้าโมงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องแล้วก็อยากเข้าซอยหมู่บ้านผมเองเนี่ยก็มาเจอกันได้เลยครับที่หน้าช่อง TikTok นะครับบรรทัดที่สามได้เลยเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ตามผมเองเนี่ยสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันครับคอมเมนต์เนี่ยมาบอกเพื่อน เอฟ ซี ที่อยู่หน้าช่อง TikTok เราทีละกันครับว่าอยู่ในซอยหมู่บ้านผมเนี่ยเต็มเครื่อง และสุดจัดกันเนี่ยขนาดไหนครับนะจากลากันไปนะครับก็อย่าลืมกันฝากกดติดตามกดหัวใจบนคลิปเพิ่มรายการบทแล้วก็คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้เลย